ก็ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ก็มาจะจะมาสรุปหวยออกนะคะเอ้ยหลังหวยออกเนาะ ว่ามีเลขอะไรที่ให้ <laughs> ไม่ถูก <laughs> ให้ถูกและไม่ถูกนะคะ หวยออกนะคะเก้าห้าหนึ่งเนาะ ก็ เอาสองตัวบนสองตัวล่างที่เราสรุปไปนะคะ สองตัวบนสองตัวล่างก็เด่นสิบหน่วยก็ไม่เข้าเลยนะที่ให้ไป คือ เลขไม่เข้าเลยค่ะสองตัวล่างไม่เข้าเด่น เอ้ยเข้าตัวรอง หกนะคะ ให้แค่หกสองหกสามไม่มีนะคะ สี่หกหกเจ็ดหกแปดหกสองหกห้าหกศูนย์จับนะคะ หกหนึ่งก็จับขาดหกสามตัวตัวถูกนะไม่เข้านะคะ ก็เท่าก็ไม่เข้าไม่เลขไม่เข้าเนาะออกห้า เก้าห้าหนึ่งกับหกสามเนาะ แอดสรุปแค่นี้เลยเพราะว่า เลขเต็มสูตรก็ไม่เข้าอยู่แล้วเพราะว่าแอดก็เอามาจากเลขเต็มสูตรแล้วนะเนี่ย นะคะก็เราก็เอาคลิปสั้นๆเนาะเพื่อมาสรุปกันให้ดู ต่อมาก็จะเป็น ชุดสามตัวไม่เข้าเหมือนกันนะคะ แอดไม่ได้จับเพราะว่าคู่โต๊ดแอดก็ไม่เข้า คู่โต๊ดอะเด่น เด่นร้อยอะ หลักร้อยอะเก้าเข้านะคะ <coughs> ที่แอดวางไว้ให้เด่นหลักร้อยเก้าเข้า แล้วก็ตัวเด่นศูนย์รองก็เข้าแค่หนึ่งตัวเดียวนะคะ แต่แต่ร้อยมาเลยค่ะเก้าศูนย์สองนะคะ ก็งวดนี้ก็เท่ากับว่า <coughs> ไม่มีเลขเข้าเลยนี่นี่ชุดชุดเต็มสูตรนะคะ เพราะแอดก็เอาในชุดนี้ไปตัดไปไปนั่นให้นะ เนี่ยเข้าเข้าแก่เด่นนะคะ หกนะคะ ก็จะให้ดูเลขนี้นะคะที่แอดบอกว่า ไปไหนละใบอีกใบเนี่ย ที่ว่าเลขชนแต่ละสำนักสามสิบสำนักสี่สิบสำนัก แอดให้ดูให้เพื่อนๆดูนะคะที่ที่แอดบอกว่าเลขจะไม่หลุดในสองแถวเนี้ย นะคะมันออก แอดนะไม่เน้นไม่ไม่ได้ไม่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 เน้นห้า เลยไม่อยากจับห้าหนึ่งอะ ออกนะคะ ออกเก้า ห้าหนึ่งแล้วก็ หกสามนะคะ มีอันนี้นะคะที่ไม่ผิดที่ไม่ทำให้ผิดหวังที่แอดบอกอะ จากสี่สิบเจ็ดสำนักนะนะคะ ก็ ก็เข้าไปที่หนึ่งเห็นไหมคะ เนี่ย ห้าตัวมาสองตัวบน แต่ว่าอีตัวเนี้ยมันมาเลข มันเป็นสุดท้ายเลยเก้าเนี่ยตอนแรกแอดอะแอดอะกะศูนย์มาเต็มที่เลยหนึ่งเนี่ยเอ้หลักร้อยอะ แต่มันกลับไม่มา ก็ ไม่ถูกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนจับ อ่า ห้าตัวหกตัวเนี้ย ก็ แต่มันมันหลายหางนะคะ ถ้าจับจริงๆอ่ะหกตัวเนี่ย ขาดสี่ตัว แต่แอดทีหลังแอดจะจับดับสามตัวให้นะคะ แนวเนี้ย คือมันยังไงมันก็มีหนีในในช่องนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ยังไงก็ติดในสามตัวบนแต่มันไม่รู้ว่าจะมาหลักไหนแค่นั้นเอง เพื่อนๆดูสถิติได้เลยนะ มันไม่หนีสองช่องนี้เลยนะคะ มีอันนี้เนี่ย แต่มันติดมันมันมันชนแค่ตัวเดียวเราสามารถจะเอาทีเนี้ยมามาคู่ได้เพราะว่าเลขมันไม่เยอะไง ให้สังเกตดูเวลาเลขชนเกินสามสี่ตัวมันจะอยู่ในสองช่องนะ เห็นไหมถ้าชนหนึ่งสองนะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ให้เราให้ขยับเอาอันนี้เข้ามา <coughs> ก็เพื่อนๆก็ ขอโทษนะคะ ที่มันไม่เข้า ก็ไม่รู้จะทำไงแอดก็เล่นก็ขาดทุนไปเป็นพัน งวดหน้าก็เจอกันใหม่เนาะแอดก็แค่มาสรุปให้เฉยๆว่าเลขอ่ะมันไม่เข้านะ มันเข้าแค่ เลขเด่นสี่สิบกว่าสำนักเนี่ย อย่างที่แอดบอกเพื่อนๆจับเก่งก็เอาไปจับคู่หน้าคู่ทางคู่ท้ายอะไรก็ว่ากันไปเนาะแอดก็จับให้ได้แค่ที่แอด ทำสูตรเนาะตามสูตร ก็ไม่ขอคุยเยอะนะคะ เพราะเลขไม่เข้า ก็ขอจบคลิป สั้นๆนะคะ แค่นี้ เดี๋ยวคลิปนี้แอดอาจจะลงให้ไวหน่อย เดี๋ยวแอดรวมรวมข้อมูลอาจจะไม่ถึงสี่สิบสำนักจะเอาแค่ประมาณ สักสามสิบหรือยี่สิบสำนักก็พอแล้วเพราะถือว่ามันเยอะไป เลขมันจะชนกันเยอะมันทำให้ตัดสินใจยาก ก็อาจจะเอาประมาณสักยี่สิบห้าสามสิบสำนักพอ เพราะว่า พอเลขชนกันเยอะแล้วมันก็จะเป็นเลขหลายตัวนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามา ติดตามแล้วก็ช่วยกดถูกใจกดเอ่อ ติดตามกดถูกใจให้แอด คอมเมนต์ก็บางทีแอดอาจจะไม่ได้เข้าไปอ่านนะคะ ก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ เว้นแต่ว่าถ้าแอดเห็นแอดจะเข้าไปอ่านนะคะแอดก็ไม่มีเวลาเนาะแอดก็ต้องทำงาน คือคนทุกคนต้องทำงานนะจะทำมากทำน้อยก็ต้องทำถึงแอดจะ มีเวลามาดูเลขเพราะแอดเป็นคนชอบเล่นก็เอามาแบ่งปันนะคะ ก็มาลงให้เพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนชอบคนไหน ถูกใจก็กดถูกใจให้แอดด้วยค่ะ กดติดตามเพิ่มยอดคนติดตามให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ